ที่จะมา
สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
นะครับ
ตอนนี้โน้ตมาถึงหน้างานแล้วนะครับ
ก็ เป็นช่องทาง
เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ้งนะครับภายในงานนะครับ
นะครับในการที่จะได้ บริการ นะครับให้กับพี่น้องที่จะเดินทางมารับชมนะครับแล้วก็
วันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์
ถ้าหากว่า
แสดงที่
ท่านจะใช้โอกาสนะครับในการที่จะ
วัด หนองไผ่นะครับ
มาร่วมทำบุญสร้างกุศล นะครับในการทำบุญเนื่องในโอกาส
บัตร ราคา 140 บาทครับ สอดแจ้งครับเมื่อนี้ครับ
ได้มายังวัดหนองไผ่ของเรา
บรรยากาศในงาน
นะครับ ก็
ร้านค้าหลากหลายครับพี่น้อง
อย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับว่าทั้งอาคารทั้งสถานที่ นะครับก็คงยังที่จะต้องได้รับการ พัฒนารับการปรับปรุงนะครับอย่างที่เห็นนะครับว่าอย่างบริเวณรั้วนะครับที่มีอาการชำรุดนะครับตามสภาพการใช้งาน นะครับหลายๆอย่างนะครับที่อยู่ภายในวัดนะครับของเรา
มาถึงหน้างานแล้วก็มาสามารถมาทำบุญนะครับภายในวัดได้นะครับ
ตลอดทั้ง นะครับสิ่งที่ เป็นค่าใช้จ่าย นะครับในแต่ละวันในแต่ละเดือน
ร้านค้าหลากหลาย
นะครับก็จะเห็นว่าเมื่อหลายเดือนก่อน นะครับโดยเฉพาะค่าไฟ นะครับค่าไฟนั้นก็ถือว่าเป็น หลายท่านได้มีผลกระทบนะครับว่าค่าไฟที่ค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างมาก นะครับขนาดว่าวัดเรานะครับอยู่ใน ไม่กี่ตารางเมตร นะครับยัง ค่าบริการค่าไฟนะครับก็ ยังมีเป็นจำนวนไม่น้อย นะครับ
เดินเข้ามาในวัดครับ
เรา
ไม่เจอประตูทางเข้านะครับ
เราก็เลย
ตอนนี้ทีมงานกำลัง ติดตั้งสังกะสีอยู่นะครับ
นะครับทั้งระบบสาธารณูปโภคนะครับซึ่งก็ล้วนแล้วแต่ ใช้ พลังงานไฟฟ้านะครับในการใช้จ่าย
ทีมงานคอนวอยกำลัง ตั้งเวทีนะครับ
ค่าใช้จ่าย นะครับที่ทางวัดของเราที่จะต้องใช้ในการดำเนินการในการดูแล นะครับซึ่งก็มีอยู่ค่อนข้างนะครับก็ถือว่าแต่ละเดือนนะครับก็ มีค่อนข้าง
เบิ่งทีมงาน ตั้งเวทีครับพี่น้อง
นะครับมันจะเป็นการบูชา ของที่จะช่วย ความปลอดภัยของท่าน
ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ งานแรกของโคราชนะครับผม เป็นทีมงาน
มื้อนี้บ่ได้มาออกที่แรกเพราะว่าผมไปงานขาวดำเพราะว่าป้าดีเสียซะเด้
เดี๋ยวสวัสดีครับ
ก็เลย มาฮอดสวัสดีครับ ก็เลยเห็นนั่งอยู่ซื่อก็เลยเดี๋ยวให้ไปซอยเพิ่น
เขาก็ต้องช่วยกัน
แม่นยามลงไฟก็ให้เพิ่นไป ซอยกันจังซี่มันก็บ่ได้เมื่อย
ใหม่ๆเนาะ
แม่น จังไดเดี๋ยวก็ลงโต
นั่นแหละค่ะตามที่เสียนนท์เล่าว่า
ผมให้เวลาประมาณ บ่เกิน50งาน เดี๋ยวไปซื้อเครื่องดื่มมาให้เพิ่นกัน
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ นั่นละค่ะตามที่เสียแล้วเว้าเด้อตามที่เสียนนท์เด้อค่ะ คนขับรถเขามีประสบการณ์ ไปหมดสถานที่ที่เคยไป
เบิ่งบรรยากาศผู้ อยู่เบื้องหลังเพิ่นตั้งเวทีครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจมาฟังหมอลำครับเดินทางมาได้ครับที่วัดหนองไผ่ครับ ตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับมื้อแลงบัตรราคา140 บาทครับ สอดแจ้งครับสอดแจ้งครับพี่น้องฟ้าวๆมาครับ สถานที่กว้างขวางครับพี่น้องเป็นลานปูนนะครับ เป็นลานปูน ทีมงาน ดำเนินการตั้งเวทีครับแข่งขันครับพี่น้อง
สวัสดี เนาะจ้ะ ไม่ได้นอนไป
ต้องมาบอกผู้จัดการนอนนะ
แสดงตรงนี้นะที่แบบ แสดงจริงๆ